กิจกรรมเด่นด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติได้รับการดูแลรักษาให้คงไว้ซึ่งระบบนิเวศที่ดี การกำจัดของเสียมลพิษอย่างเหมาะสม อนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่สีเขียว ภูมิทัศน์เมืองเป็นระเบียบเรียบร้อย สอดคล้องกับวิถีชีวิตประชาชน และการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นั่นคือการจัดการสิ่งแวดล้อมยั่งยืน เทศบาลตำบลบางประมุง มีลักษณะพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ติดกับเขาหลวง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมของตำบลบางประมุงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งคือ ในฤดูฝน ตำบลบางประมุงประสบปัญหา น้ำหลากท่วมขังบ้านเรือนประชาชน และพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหาย แต่ในช่วงฤดูแล้ง กลับประสบปัญหาน้ำแล้ง ขาดแคลนน้ำทำการเกษตร อุปโภคบริโภค ประชาชนในพื้นที่มีการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล เพื่อสูบน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์เป็นจำนวนมาก ทำให้น้ำใต้ดินและความชุ่มชื้นในดินลดน้อยลงไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นวิกฤต ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นตาย พื้นดินแข็งและแห้ง เทศบาลตำบลบางประมุงจึงได้ศึกษาหาข้อมูล เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง น้ำไหลหลากอย่างไร ให้ระบายได้อย่างรวดเร็ว และสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง รักษาความชุ่มชื้นในพื้นดินให้มากที่สุด รวมไปถึงต้องการเติมน้ำใต้ดินในชั้นบาดาลให้เกิดความสมดุล จนได้พบกับการเติมน้ำใต้พื้นดิน โดยการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ซึ่งเป็นวิธีการที่ง่าย สามารถทำได้ทุกครัวเรือน เป็นการนำน้ำที่มีมากเกินความต้องการฝากไว้ใต้ดิน แต่พอหน้าแล้ง ขาดแคลนน้ำ สามารถนำน้ำที่ฝากไว้ใต้ดินขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้ เสมือนกับการออมฝากเงินไว้กับธนาคาร ที่สามารถเบิกมาใช้ได้ในยามจำเป็น ธนาคารน้ำใต้ดินจึงนับว่าเป็นทางเลือกใหม่ต้านภัยแล้ง เทศบาลตำบลบางประมุงจึงได้จัดทำโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน เพื่อเป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ธนาคารน้ำใต้ดิน คือการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำไว้ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยอาศัยการดูดซึมน้ำไปเก็บไว้ในชั้นใต้ดิน ในชั้นหินอุ้มน้ำ หรือการส่งต่อน้ำบาดาลผ่านบ่อซึม ธนาคารน้ำใต้ดินมี2ประเภทคือ ธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด และธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิด ประโยชน์ของการทำธนาคารน้ำใต้ดิน 1. แก้ปัญหาน้ำท่วมขัง 2. บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำ 3. ช่วยเพิ่มระดับน้ำใต้ดิน น้ำบาดาล 4. ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นดิน ทำให้ต้นไม้และพืชเขียวทั้งปี 5. ลดปริมาณน้ำเสียในชุมชน 6. ลดความเสียหายด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น การกัดเซาะถนนของน้ำ 7. ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม รักษาสมดุลของการไหลของลำน้ำในระบบนิเวศวิทยา และป้องกันไฟป่า 8. ช่วยลดการเกิดโรคระบาดจากแมลงต่างๆ เช่น ยุง แมลงวัน 9. แก้ปัญหาน้ำเค็ม โดยการส่งน้ำผิวดิน ลงไปกดทับน้ำเค็มที่มีความถ่วงจำเพาะมากกว่า ไม่ให้ขึ้นมาปนเปื้อนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และการเกษตร 10. ป้องกันการลุกล้ำของน้ำเค็ม เขตชายฝั่งทะเลในพื้นที่ที่มีปัญหาน้ำเค็ม เริ่มดำเนินการโดยนำหลักการบวร บ้าน วัด โรงเรียน ซึ่งถือเป็นสถาบันที่มีบทบาทใกล้ชิดต่อวิถีชีวิตของคนไทย ไปขับเคลื่อนและดำเนินกิจกรรมโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 โดยนำเงินงบประมาณของเทศบาลตำบลบางประมุง จำนวน 303,973 บาท และได้รับการสนับสนุนเครื่องจักร เป็นเครื่องเจาะบ่อน้ำตื้น จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 8 จังหวัดกำแพงเพชร มาจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบเปิดจำนวน 10 แห่ง บริเวณลำเหมืองสาธารณะในเขตพื้นที่ตำบลบางประมุง ลำเหมืองหน้าเขา ระบบปิดจำนวน 17 แห่ง บริเวณโรงเรียนจำนวน 4 แห่ง วัดจำนวน 4 แห่ง สำนักงานเทศบาลจำนวน 3 แห่ง ที่ดินประชาชนจำนวน 5 แห่ง รวมจำนวน 27 บ่อ ปริมาณเก็บกักน้ำได้ต่อน้ำฝนตก 1 ครั้ง 306 ลูกบาศก์เมตร ขณะเดียวกัน เทศบาลตำบลบางประมุง จัดทำโครงการขอรับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ เงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนโครงการก่อสร้าง ปรับปรุงและพัฒนาบริหารจัดการน้ำระบบธนาคารน้ำใต้ดิน จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ได้ดำเนินโครงการดังกล่าวในปีงบประมาณ พ.ศ.
2564 ก่อสร้างธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 8 บ้านหนองตายาย บ้านหนองโพ ตำบลบางประมุง อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ งบประมาณ 141,000 บาท เป็นธนาคารน้ำใต้ดินที่มีบ่อผันน้ำลงใต้ดิน 123 บ่อ ร่องน้ำไร้ท่อระยะ 2,340 เมตร ปริมาณเก็บกักน้ำฝนต่อฝนตกหนักหนึ่งครั้ง 797 ลูกบาศก์เมตร บริเวณชายเขาหลวง ซึ่งชะลอการไหลของน้ำฝนให้ช้าลง กักเก็บน้ำฝนที่ไหลหลากลงมาจากเขา รักษาความชุ่มชื้นและระบบนิเวศของป่า ขยายโครงการธนาคารน้ำใต้ดินสู่ประชาชนในพื้นที่ตำบลบางประมุง เริ่มจากโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลบางประมุง โดยการสร้างความเข้าใจให้ความรู้แก่นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ ชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วม น้ำหลาก และปัญหาภัยแล้ง ในตำบลบางประมุง วัตถุประสงค์ของการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน วิธีการจัดทำ ตลอดจนถึงประโยชน์ที่ได้รับในภายหน้า ดินจะมีความชุ่มชื้นขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ เสมือนการเก็บออมทรัพย์เงินทุกวันไว้ใช้ในยามจำเป็น แต่เราใช้วิธีการเก็บออมน้ำทุกๆ ครั้งที่ฝนตก ไว้ใช้ในยามจำเป็นแทน ซึ่งเป็นหลักการง่ายๆ แต่ได้ผลดีเกินคาด วิธีการเริ่มจากนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ เริ่มทำวงบ่อซีเมนต์เอง ซึ่งทำที่เทศบาลตำบลบางประมุง ใช้งบประมาณจากเงินบริจาคของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเอง และเงินงบประมาณของเทศบาลตำบลบางประมุง และเทศบาลได้จัดซื้ออุปกรณ์สำหรับขุดดิน เป็นหัวสว่านเจาะขนาด 150 เซนติเมตรสำหรับเจาะบ่อดินให้มีความลึก ซึ่งได้จัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน บริเวณบ้าน พื้นที่ทำการเกษตรของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุจำนวน 52 ครอบครัว รวมจำนวนทั้งสิ้น 90 บ่อ ปริมาณเก็บกักน้ำได้ต่อฝนตกหนึ่งครั้ง 221 ลูกบาศก์เมตร การติดตามโครงการ โดยการสำรวจและการสังเกต บริเวณที่ทำธนาคารน้ำใต้ดิน โดยการสุ่มพบว่า บริเวณธนาคารน้ำใต้ดิน มีน้ำท่วมขัง ไหลไปรวมที่บ่อธนาคารน้ำใต้ดิน บ่อธนาคารน้ำใต้ดิน มีน้ำ สามารถนำมาใช้รดพืชผลทางการเกษตรได้เพียงพอ ประหยัดการใช้น้ำประปา พื้นดินบริเวณที่ใกล้กับธนาคารน้ำใต้ดินมีความชุ่มชื้น ทำให้ต้นไม้และพืชมีใบสีเขียวชอุ่ม สถิติปีงบประมาณ 2564 ปริมาณเก็บกักน้ำต่อปี 13,240 ลูกบาศก์เมตร การติดตามโครงการโดยการสัมภาษณ์ผู้จัดทำธนาคารน้ำใต้ดิน
สภาพเดิมของบริเวณนี้นะครับที่ประมาณ2ไร่เนี่ย นะเป็นที่ถมใหม่ นะครับโดยขุดดินที่ไม่มีธาตุอาหารอะไรเลยเป็นดินดานดินก้อนกรวดอะไรต่ออะไรนะครับ มาถมไว้นะครับเป็นดินที่แห้งแล้งปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นปลูกมะขามมาได้ระยะหนึ่งเนี่ย นะครับ ก็ประสบปัญหาในเรื่องของภาวะโลกร้อน นะมะขามผลัดใบไม่ออกดอก ใบร่วงหมดเหมือนกับจะตาย นะเหมือนกับจะตายนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหานะถึงแม้ว่ามะขามจะทนแล้งก็ตามนะ
ก่อนหน้านี้ที่พื้นที่เนี้ยเป็นแบบไหน
ก็แห้งแล้งนะ
สภาพ อืม
แห้งแล้งกว่าจะได้ก็ตั้งเป็น10 ปีนะ ที่คลองแห้งมา เราสูบมาไม่ได้อะ ทุกทีก็สูบจากคลองมา นี่มันเป็นหลายๆปีเนี่ยแล้วก็ คิดว่าเราจะทำยังไงกันดีจะตายแล้วนะที่จะตายแล้วนะถึงเอาน้ำประปารดกันอ่ะ ค่ะก็เลยมาได้โครงการเนี้ย ได้ ทีแรกก็จะไม่เอานะจะคิดไม่เอาเอ๊ะมันจะเป็นผลเสียไหม ปอเขาบอกไม่เสียหรอกนะ เฮ้อลองเถอะ
ไปดึงก็มันฝนแรงอะเนาะเราก็ต้องใช้น้ำประปารด มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็แพง
ทีแรกเหรอมันจะเป็นพื้นที่ถมนะ ใช้ดินถมพื้นที่ จะปรับปรุงสร้างบ้านสร้างอะไรเงี้ยนะทาง เทศบาลก็มีโครงการที่ จะขุดธนาคารน้ำใต้ดิน ก็เลยตกลงใจเลยให้ทางเทศบาลมาขุดทดลองดูว่าจะดีขนาดไหน <laughs>
บริเวณนี้นะเนื้อที่2ไร่ก็ขุดจำนวน3บ่อนะขุดจำนวน3บ่อ พอหลังจากที่ขุดไปแล้วเนี่ยนะครับเราทำแบบธนาคารน้ำแบบปิดนะฮะทำแบบปิดนะหลังจากที่ขุดไปแล้วเนี่ยในฤดูฝนนะพอฝนตกมาปุ๊บ นะฮะน้ำก็จะไหลลงธนาคารน้ำส่วนหนึ่งแล้วก็ไหล ไปในที่ลาดต่ำนะครับก็คือเรามีขุดสระเข้าไว้ ก็จะไปลงสระด้วย นะฮะเป็นการเติมน้ำอีกอย่างหนึ่งนะฮะหลังจากที่ทำธนาคารน้ำใต้ดินแล้วเนี่ยนะฮะ มะขามก็ออกดอกสามรุ่นเลยนะฮะมะขามอ่ะ ออกดอก3รุ่นเลยนะฮะเมื่อก่อนนี้จะมีรุ่นหนึ่ง2รุ่นรุ่น2ก็จะน้อยมาก นะมะขามก็เลยออกดอก3รุ่นนะฮะแล้วบริเวณที่ ในพื้นที่ของธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยใบจะเขียวในนาแล้งนะใบจะไม่เหลืองจะผัดใบน้อย นะครับเดี๋ยวเราไปชมสวนมะขามกันแล้วก็ดูบ่อธนาคารน้ำใต้ดินที่ทางเทศบาลมาดำเนินการโครงการให้นะครับ ของเรานี้เป็นบ่อที่1นะเป็นบ่อที่1นะ เราขุดลึกประมาณ4เมตร นะขุดลึกประมาณ4เมตร นะในแต่เดิมนั้นรุ่นแรกๆของเทศบาลนั้นเราก็ใช้ ยางรถยนต์แล้วก็ขวดน้ำนะครับแล้วบริเวณรอบนอกก็จะเป็น หิน อิฐทรายที่หินอิฐที่แตกนะฮะเอามาลงนะเอามาลงรอบๆบ่อ นะความลึกอยู่ที่ประมาณ4เมตร อันนี้วงบ่อซีเมนต์
อันนี้
น้ำเต็มครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้เรียกแบบอะไร
มีฝาปิด แบบปิด น้ำเต็มครับ น้ำเต็มบ่อ
แต่บ่อนี้นี่สามารถที่จะสูบน้ำขึ้นมาใช้ได้เลย
ได้ครับฮะสูบน้ำจากนี่ขึ้นมาใช้ได้เลย นี่
เนี่ยเมื่อก่อนที่มาเจาะให้นะ แล้วก็ ฝนทิ้งช่วงไปอ่ะเปิดเอาขึ้นมารถ เขามาเจาะให้เอาเทศบาลนั่นแหละเอารถเจาะมาเจาะ แล้วก็เอาวงลงไป แล้วก็เทน้ำเอาขวดน้ำอ่ะขวดน้ำเราเนี่ยขวดเป๊ปซี่ขวดน้ำเนี่ยใส่น้ำแล้วก็ใส่ไปครึ่งนึง แล้วก็เอาหินใส่ เนี่ย นี่ก็ยังอยู่เยอะยังแค่นี้เลยนะเนี่ย
อ๋อมีน้ำ
นี่เลยค่ะมีน้ำแค่นี้เลย
เยี่ยมค่ะ
ค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเราทำหลายๆวงหลายบ่อ เราก็จะมีน้ำรดตลอด ตรงเนี้ย เขาก็เคยเขาก็ขังอยู่อย่างนี้เนี่ย แต่ขังไปแล้ว 2-3 วันก็ไป เนี่ย ก็หายไปหมดไง พอมีไอ้นี่พอมีธนาคารอย่างนี้ ไม่ไปอยู่
อ๋อสรุปก็คือเขาขังแค่อยู่บนผิวดินเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเราทำธนาคารน้ำแล้วน้ำเนี่ยไหลลงไปเก็บรวมอยู่ชั้นใต้ดินแล้วมันก็ไม่ได้ระเหย
อยู่ ค่ะ ไม่เลยไม่ค่อยเลย
เราก็สามารถที่จะสูบขึ้นมาใช้ได้ในหน้าแล้งแต่เดิมน่ะหน้าแล้งสูบไม่ได้เลย
สูบได้ค่ะ สูบได้หน้าแล้งไม่มีเลยไม่มีน้ำใช้เลยก็เลย ไปยืมมาทำอีก <chuckles> จะทำให้เยอะ <chuckles>
ในสวนนี่มีกี่บ่อคะเนี่ยธนาคารน้ำใต้ดิน
เนี่ยมี3แล้วค่ะแล้วก็จะ
มี 3 บ่อ
เอาอีก4 5 5 บ่อ
พื้นที่กี่ไร่คะเนี่ย
เนี่ย ไม่ถึง4 ไร่ดี
ช่วงที่ฝนทิ้งช่วงก็ดึงมาใช้ได้
ได้
ไม่ต้องเสียค่าน้ำ
ได้เลยมีเดโวอยู่ตัวซื้อเดโวมาตัวหนึ่ง
ไม่ต้องใช้ประปารถแล้ว
มาใช้
ไม่ต้องดึงน้ำคลองมา
<laughs> ไม่ต้องดึงมาแล้ว
พอดีได้บ่อเนี่ยขึ้นมาก็ทุ่นรายจ่ายเยอะเลย แต่เคยบอกกับปลัดบอกดีมากเลยค่ะดีมากเลยค่ะ
หลังจากขุดแล้วฝนตกฝนอะไรมันก็น้ำก็ไหลลงไปใน ธนาคารน้ำเนี่ย ไหลเข้าไปดีไม่มีไม่เต็มอ่ะก็ไหลมีเท่าไหร่ก็ไหลลงไป ตลอด พอตกหน้าแล้งก็ดูต้นไม้ก็เขียว อย่างแต่ก่อนนี่ไม่มีธนาคารน้ำก็ ตกแล้งก็ใบร่วงมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมันร่วงไม่รู้อ่ะ มันมีเขียวใหม่ขึ้นมาแล้วก็อีที่ร่วงแก่มันก็ร่วงไป ไม่โกรนเหมือนรุ่นแรงๆนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะ ร่วงก็ร่วงทีเดียวไม่มีใบ เดี๋ยวนี้มันจะเขียวดูนะ
ก็อยากจะให้กล่าวเชิญชวนนะครับกับ ผู้ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเนาะ
ค่ะเชิญเลยค่ะถ้าใครอยากมีอย่างนี้นะคะยินดีเลยเนี่ยดีมากเลยค่ะดีดีเยอะๆเลยค่ะ มันทุ่นรายจ่ายเรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ยเยอะ ก็อยากให้เขาทำกันแบบนี้หลายๆบ้านนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวน ชาวตำบลบางมุงขุดธนาคารน้ำกันเพื่อ พื้นที่จะได้ชุ่ม ต้นไม้เขียว ไม่เกิด ภัยแล้ง มันดีจริงๆนะธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ
ครับ ก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนาะนะเกษตรกรทั้งหลาย นะมาช่วยกันนะในเรื่องของการทำธนาคารน้ำใต้ดิน นะฮะเพื่อที่จะได้ช่วยกันเติมนะเมื่อเราเติมน้ำลงไป ในใต้ดินมากเท่าไหร่นะความชุ่มชื้นของผืนดินนะแล้วประโยชน์กับต้นพืชนะการทำเกษตรก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นครับ
จุดมุ่งหมายของเทศบาลตำบลบางประมุงในอนาคต เราต้องการให้ทุกครัวเรือนในตำบลบางประมุง มีธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดครอบครัวละ1บ่อ และมีธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดในที่สาธารณะหมู่บ้านละ1บ่อ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน